สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งค่ะกำลังเที่ยงคืนแต่ยังไม่ได้นอนนะคะ หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าวกันเลยเสียดกับข้าวกินขณะนี้รอข้าวสุกนะคะ อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะหิวข้าวยามเด็กยามดื่นมันกับบ่มีหน้าปักซอย ก็ต้องลุกมาทำนะคะ อีฉันเป็นคนแบบว่าหิวตอนไหนก็จะกินตอนนั้นล่ะค่ะ ก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องฟังให้พี่น้องเบิงก่อนจะไปเข้าเรื่องนะคะ ขออนุญาตเยินเยอะเด้อครั้งนี้ขอเยินเยอะเด้อพอดีว่า คลิปที่แล้วพูดไปถึงเรื่องน้องนางเอกหมอลำเนาะค่ะนางเอกหมอลำเปิดตัวหมอลำสาวอ่านางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะเออก็ทำคลิปนั้นไปแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ว่าหยังดอกจ้าเพิ่นก็ว่าว่าอันเอากระโดดไปอันช่องนั่นอีกแล้ว อันงงคือนั่งจับจุดข่อยบ่ได้ไงพี่น้องอัน คือ เลยาเนาะจ้ะเลยาสารแนนี่เลยาชนีมีเลยาชาแนลชนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งนะคะ เขาจะเรียกว่าอะไรล่ะ คือจะพูด ช่องข่อยนั่นข่อยบอกว่าข่อยเกิดมาจากเรื่องการเรียน ไอ้กฎหมายใด ๆ ก็ช่าง ก็ทีนี้ พอเห็นหลาย ๆ เรื่องที่เป็นข่าวเป็นข่าวดราม่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จับประเด็นตรงนั้นมาเว้าเพราะว่าหยังเวลาเฮาไปเว้าช่องเฮาไปเบิ่งช่องอื่นเพิ่นเว้า บางเทื่อเฮาอยากเฮาอยากคอมเมนต์ในสิ่งที่เฮาเห็นต่างน่ะเฮาเว้าบ่ได้ เว้าไปเพิ่นก็สิว่าโอ๊ยมาบ่ถึกช่องเพิ่นก็สิด่าหัวเฮาแม่นบ่ล่ะข่อยก็เลยมาเว้าอืมแต่ข่อยก็เว้าได้แชร์ในความคิดเห็นของข่อยแต่ใดๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ X เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าไผหลายๆ คนเขามาบางคนก็มาสายอยากรู้นั่นอยากรู้นี่เกี่ยวกับกฎหมายนู่นนั่นนี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะสำหรับคำถามที่เพิ่นถามมาว่าเออไปช่องนั้นช่องนี้คืออันไปหลายเรื่องหลายราวแท้จังซี่เนาะค่ะเนาะก็คือ จะเรียกว่าอะไรล่ะ หลักใหญ่ใจความที่ทำช่อง ก็คืออยากให้รักเลยาด้วยนะคะ สร้างกับบวานะคะสร้างที่ตัวเลยาแล้วทีนี้พอบอกข่าวในกระแสศิลปินใด ๆ ไม่ได้พูดเพราะความเกลียดชังหรือใด ๆเด้ แต่ว่า ขออนุญาตแชร์ในความคิดเห็นในเหตุการณ์นั้นว่ามันเป็นยังไงเว้าแป้งกระมวลไปกับภาษาเว้าพื้นนั่นแหละพี่น้องก็มาชี้แจงให้ฟังเนาะ แล้วก็มาเข้าเรื่องกันเนาะค่ะเดี๋ยวสิว่าเยินเยอะออกไปเว้าหยังน้ำท่วมเมฆ อะไรน้ำ ท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงเนาะคือไปฟังช่องเขาเจ้าเออระเฮยไร้กันดารำคาญ ผู้ใหญ่บ้านพี่น้องมื้อนี้เป็นไปแสดงอยู่ไสเพิ่นไปแสดงอยู่ตะวันแดงจังหวัดอุบลราชธานีบ้านอีสันเองค่ะคนเต็มอาญะเนาะคนมีผลงาน คนเต็มแน่นอาญะบัดที่นี่ ก็ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีทุกที่ทุกบอนเนาะคนมีกระแสคนดังคนมีผลงานผลงานเพิ่นก็เป๊ะ ส่วนน้องลีโอกับน้องซีแกรมก็ไปที่สาวน้อยนะคะ กลุ่มปิดวันนี้เนาะ แล้วทีนี้มันก็มีเหตุการณ์อยู่ว่าอาจสิมีการเกิดการกินเหล้าหรือว่าอีหยังกันขึ้นกับบรูแหละพยบก็เลยคอดกฎจ้า คอดกฎกลางเด็กเลยจ้า เสียงฟ้าฟ้าบึ้มบึ้มมาเลยก็คือแบบว่า สั่งห้ามศิลปิน หรือว่าแดนเซอร์อีหยังที่อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ย งดดื่มสุราหน้าเวที โดยเด็ดขาดมีผลตั้งแต่วันนี้ณณจุดจุดนี้เป็นต้นไป เพื่อผลงานการแสดงสิได้ดีสิบ่ได้เสียก็อย่างที่เราเห็นเนาะพี่น้องเนาะเคสกรณีอันนี้ขออนุญาตบอกไปก่อนแม้มันจะผ่านไปแล้ว คือเหล้าเข้าปากนะพี่น้องเหล้ามันเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยแม่นบ่บางที่อาจจะได้ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายแต่มันไม่มันไม่ได้ดู มันก็แม่นความเพลินอยู่เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นศิลปิน การทำงานเป็นศิลปินร้องเพลงเป็นเวทีบนเวทีมันก็เป็นแบบว่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเออมันก็เป็นการทำงานชนิดหนึ่งขณะเราปฏิบัติหน้าที่มันบ่พี่น้องมาซ่าข่อยบ่ได้เด้ข่อยกินเหล้า <laughs> นี่ของข่อยเนาะแต่ถ้าว่ามีบางวงบางคนที่เพิ่นกินยังผู้อันนั้นเพิ่นก็มาแก่แล้วเนาะเพิ่นก็คุมสติได้เพิ่นผ่านอีหยังมาหลายพวกนั้นเพิ่นก็สามารถ control ได้ก็มีหลายคนเพิ่นกินอันนั้นก็ถือว่าอันนี้แต่ว่าในกรณีนี่ศิลปินใหม่ๆรุ่นเด็กน้อยก็หลาย บางเทื่อก็คุมเจ้าของบ่ได้มันเฮ็ดให้ผลงานเสียแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้ข้อยก็เห็นนำเด้ข่อยเห็นนำอยู่ข่อยเห็นนำนะคะ เพิ่นก็มาประกาศ เพิ่นก็เขียนประกาศว่าจังใดเนาะอืม เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังนะจ๊ะสำหรับผู้ตื่นมาเช้าใหม่ ผู้ใดตื่นเช้าตอนนี้เมืองไทยก็น่าสิหกโมงเช้าตีห้าบ่ใครตื่นเช้ามาก็ Good morning นะจ๊ะ ทางนี้ยังไม่นอนหิวข้าวนะคะ เพิ่นโพสต์ไว้จังซี่พี่น้อง ถ้าเรื่องงานคนอย่างฉันบอสบิ๊กไม่เคยมองเป็นเรื่องตลก คือใช้คำว่าซีเรียสมากด้วยซ้ำนะคะ ฉันซีเรียสเรื่องงานมาก และย้ำว่าฉันซีเรียสเรื่องคุณภาพมาก อยู่บนเวทีเราถือไมค์เองแท้ๆ เราอยากให้เราเด่นเราดังหรือเป็นแบบไหนเราก็ต้องทำสิ แต่ถ้าเราอยากให้มันพังมันก็พังได้เช่นกัน เหล้าเบียร์มันเหมือนนะเหมือนกันนะหน้าเวทีกินพอประมาณเด้อลูกเอ้ยบ่มีไผบังคับให้เฮากินได้ กินให้ตุยหรอก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบอสบิ๊กขอสั่งห้ามศิลปินโตเกียวมิวสิกดื่มหน้าเวทีเด็ดขาด ย้ำว่าห้าม เพราะข้อเสียที่ตามมาคือผลงานมันพัง มุนอุยปุยย่ามแสดงเอาเป็นว่าก็ประกาศไปถึง เอฟ ซี ด้วยนะคะว่าให้ เอฟ ซี รับทราบว่า อย่าไปยอกค่ะเราหรือว่าแอลกอฮอล์ให้ศิลปินโตเกียวมิวสิกเวลาเพิ่นไปแสดงด้วยจ้าเด้ออยากให้ทิปอยากจับมืออยากจับหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าจะเข้าใจหนึ่งกะซอยให้ภาพลักษณ์ศิลปินที่เฮาฮักก็ดูดีแม่นบ่พี่น้อง เออ ก็ถือว่าโอเคนะคะ บางเทื่อน่ะ ขนาดสาวอาโกโก้น่ะพี่น้อง เอาบอกซื่อๆข่อยเคยอยู่พัทยาเนาะ เพื่อนข่อยนะ roommate ข่อยนั้นนางเฮ็ดอาโกโก้นางเป็นคนขายดื่มขายอะไรวะ ไม่ใช่นางเป็นคนเต้นนางเป็นคนเต้น แล้วก็ข่อยก็มีโอกาสได้ไปสุงสิงมีเพื่อนอยู่หันหลายเนาะพี่น้องเนาะสาวที่ขายดื่มน่ะ หรือว่าเชียร์แขกขอดื่มนั่นเขาจะได้ค่าดื่มใช่ไหมเพื่อนข่อยนี่บ่กินแอลกอฮอล์เลยเด้นางบอกว่าจังใด ดื่มน้ำผลไม้ฉันก็ได้ค่าดื่มซ้ำกัน แล้วพวกที่ขายตากิล่าไปเชียร์แขกนะพี่น้อง เวลามีแขกเหมาตากิล่าเลี้ยงนะ เขาไม่ได้กินตากิล่านะคะ เขาเททิ้งค่ะ เขาเอาน้ำเปล่าใส่ค่ะ เออ อันพวกส่วนผู้ที่เคยไปอีกข่อยก็มีอีกหลายคนขอโอ้ยข่อยมีเพื่อนหลายวงการพี่น้อง อันอีกคนนึงเด็กหน่อยกำลังขึ้นใหม่นี่ล่ะ เออก็เป็นหมอนวดนำกันนี่ล่ะ เออฉันเอาได้เดี๋ยวฉันบ่ได้ยายเดี๋ยวเพราะฉันเป็นหมอนวดมาก่อน ฉันก็เป็นหมอนวดฮอดคู่มือนี่ล่ะ อันหมู่ฉันอีกคนนึงเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยรุ่นน้อยกว่าฉันแหละ ตอนนี้เขาจะเน่าเจ้านาสิได้อยู่ญี่ปุ่นมั้งหรือจังไดนี่ล่ะ นั่งออกไปนั่งก็ไปอยู่บาร์อันนั้นเมาพี่น้องเมา เมาจนอัน เมาจนเขาปล่อยถิ่มนอนเฝ้าบาร์ผู้บ่าวสิมาเปบาร์เขาเขาบ่อยากได้เขาบ่อยากมาเพบาร์เพราะว่าหยัง เมาคุมสติบ่ได้ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะกฎนี้ค่อยก็ว่าโอเค เพราะว่าเฮาเฮ็ดปฏิบัติหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะสำหรับผู้ใดที่มาบอกว่าเลยาเปลี่ยนช่องกระโดดไปเว้าเรื่องนั่นกระโดดไปเว้าเรื่องนี้ก็โปรดขอให้เข้าใจนะคะ ทุกคนทำช่องทำ YouTube ก็อยากให้ติดตามที่ตัวเราด้วยนะคะ ขอให้รักและเอ็นดูในความเป็นเลยานะคะเว้าแวบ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 ไปเออขอมา เลยาเว้าเรื่องนี้ เลยาเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้เพราะว่าหยัง ถ้าจะไปกระจุกอยู่อันหนึ่งการที่ไม่พูดถึงไม่ใช่ว่าไม่ชอบไปติดตาม ก็ยังติดตามข่าวอยู่เรื่อยๆ แต่บางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เออเห็นข่าวแล้วล่ะ แต่ว่าเฮาบ่สะดวกสิเว้าณตอนนั้นพี่น้องหมู่เจ้าต้องเข้าใจสถานการณ์นะคะว่า เวลาเราเห็นข่าวขึ้นมาบางทีทำงานอยู่ ลูกค้าหลับจับโทรศัพท์ขึ้นมาอืมฉันสิเว้าว่าจังสิเด้ แล้วพอเวลาผ่านไปบัดนี้ เป็นข่อยเนาะ คนอื่นอาจสิบ่แม่นแต่สำหรับข่อยพอเวลามันผ่านไป ฉันไม่มี feel จะพูดเรื่องนั้นแล้ว เข้าใจปะมันก็บ่ได้อารมณ์มันก็สิเป็นง้อยง้อยเงาเงาเว้าไปก็บ่ออกปากเว้าไปก็ติดติดขัดขัดน่ะนะนี่คือฉัน เพราะฉะนั้นตามเบิงอยู่คือเก่าจ้ะเพราะว่าเฮาว่างเนาะมันก็บ่แม่นว่าว่างดอกแต่ว่ามักสาระแนอืม เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณที่เขามาติดตามที่มาคอมเมนต์เนาะจ้ะก็อยากฝากให้เอ็นดูในความเป็นตัวตนของเลยา แต่ว่า ไออยากให้ว่าโอ๊ยเลยาเว้าอีได้อีอันนี้แน่ได้อีอันนี้แน่เว้าอีอันนี้แน่ อันสิด่าเพิ่นเบิดก็บ่ได้พี่น้องเพียงแต่เออเห็นข่าวแล้วฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะ มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะแม่นบ่ล่ะบางเทื่อมันอาจสิ ใด ๆ ก็ช่างนะคะ เท่ากับเว้าไปตามมุมเฮา เฮาทำช่อง การที่อันก็ฝากไปอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ทำโซเชียลเนาะจ้ะบ่แม่นว่าเฮาสิไปเกาะอยู่อันเดียวเด้เฮาต้องคิดปุ๊บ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 นะจ๊ะ เธอเอาชีวิตเธอมาเสี่ยงในโลกโซเชียลเสี่ยงหยังวะตีกระแสโดนด่านู่นนั่นนี่นะจ๊ะ เออ เห็นบ่ข่อยสิยกกรณี อันซุ่มถือกวานน่ะนะกะช่องหากินนี่ล่ะนำกันนี่แหละจ้ะเออเพิ่นเปิดมาก่อนฉัน ไปเกาะอยู่ผู้หนึงบาดนี่ ฮักหลายคือจังปกป้องฝั่งนั่นฝั่งนี่เลยเฮ็ดให้ เอฟ ซี เขาเจ้าผิดกันบาดนี้ เออ บ่แยกแยะ อันเจ้าของวงเขาหวานหวานใส่เบื่อนเดียวนี่ปื๊ด นะ แม่นบ่ เฮาก็ต้องมีสติเฮาเป็นคนเว้าข่าวสิว่าเว้าข่าวว่าแม่นเฮาเป็นคนใส่ใจเฮาเป็นคนสาระแน เฮาก็ต้องอยู่ เราอยากพูดอะไรเราก็พูดในสิ่งของเราเพียงแต่ว่าเราพูดบนหลักเป็นความเป็นจริงนะคะการขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่มาติดตามนะคะ ก็ขอให้เอ็นดูในตัวตนความเป็นเลยานะคะ ความเป็นเลยาก็คือเว้าบ่จง <laughs> เว้าด้วยความคิดเจ้าของ แต่ว่าข่อยสิคิดเว้าเรื่องหยังข่อยก็สิเว้าในใจข่อยนี่ล่ะค่ะข่อยเปิดข่าวไปพ้อมื้อนี้พอยายทำเว้าเรื่องนี้ข่อยก็สิเว้าเรื่องพอยายทำมันสิเป็นหยัง เออ มื้ออื่นข่อยเห็นข่าวบักเซเลนสกี้ข่อยก็สิด่าเซเลนสกี้เซเลนสกี้เป็นไผเป็นนายกเอ้ย เป็นอันนายกรัฐมนตรีของยูเครนก็กสิดา มันมื้ออื่นข่อยสิด่าบักโกลบข่อยก็สิด่าแล้วแต่อารมณ์และทรงผมและ feel ณตอนนั้นจับกล้องขึ้นมาได้นะคะ ฝากเข้าใจตรงกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ เจอกันมื้ออื่นข่อยสิเป็นข่าวละค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย